สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเมนู แกงกะทิหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ส้มนะครับ แล้วก็ไปดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็มีหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็หน่อไม้ครับ แล้วก็กะทิ แล้วก็น้ำปลา พริกแกงครับ แล้วก็น้ำตาล ชูรสนะครับ แล้วก็ใบโหระพาครับ ครับ เราก็ไปลงมือ น้ำมันใส่เข้าไปครับ แล้วก็พริกแกงครับ เดี๋ยวจะผัดพริกแกงให้มันสุกก่อนนะครับ เราก็จะใช้ไฟเบาๆ ไฟหน่อย หางกะทิใส่ไป เนื้อหมูใส่เข้าไปครับ ไม่ต้องรวนมันสุกจนเกินไปนะครับ เราก็เอาหางกะทิใส่เข้าไปครับ แล้วปิดฝาครับ เดี๋ยวไม่มีฝาหม้อครับ โอ้ เดือดเลยครับ ใส่หน่อไม้เข้าไปครับ หน่อไม้ส้มนะครับ เราต้มไปแล้วนะครับ สองน้ำ เพื่อจะไม่ให้มันเปรี้ยวจนเกินไปครับ คนสักหน่อย เรามาใส่หัวกะทิกันสักหนึ่งช้อน เพื่อจะให้มันรสเข้มข้นมัน เอาชูรส 1 ช้อนโต๊ะครับ ตาลทราย 1 ช้อนนะครับ น้ำปลา 2 ช้อนเข้าไปครับ รสชาติกลมกล่อม แล้วก็ใบโหระพาใส่เข้าไปครับ ครับ นี่ก็พร้อมจัดเสิร์ฟนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ แกงกะทิหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ดองนะครับ แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะครับ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเมนูต่อๆ ไปนะครับ สำหรับเมนูแกงกะทิหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ดองก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ